สวัสดีครับ <coughs> สวัสดีครับเพื่อนๆ เราไม่ได้เจอกันนานเลย คือผมจะเล่าให้ฟัง ผมนี่กลับมาตั้งแต่เดือนพฤษภาคมแล้ว 7 เดือนแล้ว <coughs> กลับมากับความที่เราไม่สบาย ผมก็เลยไม่ได้อัดคลิป เพื่อบอกกล่าวเล่าแจ้ง <coughs> จนกระทั่งเจอน้องๆ น้องๆก็บอกว่าพี่ทำคลิปเถอะ อย่างน้อยอ่ะคนที่เขาเป็นเนี่ยเขาจะได้ระวังตัวและได้มีประโยชน์ ผมก็เลยในเมื่อผมดีขึ้นผมก็จะทำคลิปมาเพื่อเล่าประสบการณ์ให้ฟัง จากประสบการณ์ของผมเนี่ยในตอนที่ผมกลับเนี่ยผมไปกินนี่เข้าไป ไปกัดถั่ว แล้วทำให้ฟันผมนี่แตก ฟันแตกแล้วทำให้เหงือกเนี่ยเป็นหนอง แล้วก็ติดเชื้อ แล้วผมก็บินกลับ พอบินกลับมาถึงเนี่ย ก็มีอาการไอ ก็เลยไปหาหมอหมอนัดพอดี หมอก็ทำ CT สแกน ตรวจเลือดนะครับ เอ็กซเรย์เพราะว่าค่ามะเร็งอะไรขึ้นหมดเลย หมอก็สงสัยว่าผมไปติดโควิดอะไรมาหรือเปล่า แกก็ดูไปดูมา ท้ายแกก็บอกว่าถอนฟันนะก็ให้ไปถอนฟัน ทีนี้ผมก็เลยเริ่มรู้ว่าโอ้โหฟันนี่สำคัญมากเลยนะ เพราะว่ามันเป็นช่องทางหนึ่งที่เชื้อโรคจะเข้าสู่ตัวเราได้ นั่นก็คือทางช่องปาก ผมก็เลยโอเค ถอนฟัน ทีนี้ไอ้ถอนฟันเนี่ยมันไม่ได้ถอนแบบวันหนึ่งหมดปาก มันใช้เวลานานอาทิตย์จะได้2 ซี่ 3 ซี่ทั้งปากคุณคิดดู ผมก็ถอนจนกระทั่งนี้เหลืออยู่5 ซี่ ข้างบน 2 ข้างล่าง 3 ก็จะเหลือไว้สำหรับเกาะฟันปลอมแค่นั้นเอง สาเหตุเพราะว่า เชื้อโรคมาเข้าไปทางช่องปากแล้วเนี่ย มันอักเสบแล้วมันก็จะลงไปที่ปอด พอลงไปที่ปอดเสร็จเนี่ย มันทำให้ปอดเป็นฝ้าไอ แล้วก็มะเร็งยิ่งหนักเลยตอนนี้ ทีนี้ผมอยากเตือนเพื่อนๆที่ เป็นมะเร็ง ให้ระวังเรื่องการติดเชื้อสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ เรื่อง การรักษาช่องปาก มีฟันผุให้รีบไปทำ นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยผมก็ไปหาหมอหมอก็จัดการ ถอนฟัน แล้วแกก็บอกว่า ไม่ใช่แกผมไปแผนกฟันฟันบอกว่า ก็รักษาถอนฟันที่จุฬาภรณ์เหมือนเดิมนะโรงพยาบาลใหญ่ๆเนี่ยคิวทำฟันปลอมเนี่ย มันอยู่ประมาณ2 ปี ผมก็โอ้โห ผมก็เลยต้องขอออกมาทำฟันปลอมข้างนอกไม่งั้นแล้วผมไม่ไหว เพราะในระหว่างที่ถอนฟันเนี่ย มันใช้เวลาประมาณเดือนเกือบ2 เดือนกว่าจะหมดปากแล้วก็รอให้เหงือกมันเซ็ตตัวเนี่ย ผมกินอาหารเนี่ย แทบไม่ได้ คือมันไม่มีฟันเคี้ยวข้าวอ่ะ เราก็จะได้กลืนบดกลืนแล้วมันก็ไม่ย่อย ทำให้ทรมานมาก ผมกินก็ตั้งแต่ปลากระโจก ผมกินปลาจะหายใจทางเหงือกได้แล้ว ท้าย ก็เลยไปทำฟันปลอมข้างนอก ทำฟันปลอมเสร็จ <coughs> ก็เริ่ม กินอาหารได้ กลับไปหาหมอ หมอก็ลองเปลี่ยนวิธีการรักษาแล้วจากเดิมที่ผมกินยามุ่งเป้า หมอก็บอกว่า เปลี่ยนแล้วต้องให้เป็น เคโมแล้ว โดยให้ทางเข้าเส้นเลือด ตอนนี้ผมให้อยู่เข็มที่3แล้ว ที่ไอการที่ให้เคโมเนี่ย มันก็ ถามผมว่ามันแรงกว่ายามุ่งเป้านะ คือผมเนี่ยจะมีอาการก็คือว่างนเงิน เมื่อยเนื้อเมื่อยตัวปวดขา ปวดเมื่อยตัว เวียนหัวคลื่นไส้แบบไม่สบายอ่ะ มันจะเป็นอยู่ประมาณ 8-9 วันหรือ10 วันเนี่ยช่วงที่ให้เคโมมาเสร็จ บางคนก็จะทำอะไรไม่ได้เลย ผมนี่ก็ ถึงกับขั้นบางวันก็ต้องนอน นะครับ ทีนี้พอเราให้เคโมไปเสร็จเนี่ย เราก็จะ ทำแบบว่า มันจะแพ้ และเคโมเข้าไปเนี่ย เคโมมันจะ ไป ทำให้เราเนี่ย อ่อนแอ เพราะว่ามันก็ไปทำลายโปรตีนเหมือนกัน เพราะฉะนั้นคนที่ให้เคโมเนี่ยจำเป็นต้องกินโปรตีนเยอะๆ ทีนี้ผมบอกคุณเลยว่า ผมก็เริ่มต้นจากการ กิน ปลา กินไก่ กินอะไรเงี้ย ผมบอกเลยไม่พอ ผมจะเล่าอาการให้ฟังว่าผมอะ เหมือนถูกชักปลั๊กอะ คุณเข้าใจว่าชักปลั๊กไหม ยืนอยู่อะ เหมือนคนชักปลั๊กคุณแล้วขนร่วงอะ ผมร่วงลงมาเลย ดีหัวไม่ฟาด ตั้งแต่มาโอ้โหเรารู้ว่าโอ้อันตรายมาก ผมก็เลย ต้องกิน โปรตีนเสริม แล้วโปรตีนเสริมเนี่ย ผมก็บอกเลยว่า คุณต้องเลือกให้เป็น ไอ้ที่ขายตามท้องตลาดอะไรพวกนี้ผมไม่ได้ว่านะ ผมก็ลองมาหมดแล้ว ลองกินหมดแล้ว บางยี่ห้อที่ว่าดังๆอ่ะผมกินนะ เอาไม่อยู่ เอาไม่อยู่ ผมจะไปเจออีกยี่ห้อหนึ่ง ซึ่ง คนแนะนำผมก็คือ ที่เขาแนะนำให้ผมก็คือน้องสะใภ้ต้องขอบคุณน้องสะใภ้กับน้องชาย เพราะว่าช่วงที่ผมให้เคโมเนี่ย ผมต้องไปอยู่กับน้องชาย คือตอนเนี้ย แฟนผมเมียผมเนี่ย เจ้านายผมเนี่ย ผมให้ไปอยู่กับลูกที่เนเธอร์แลนด์ เพราะว่า เขาอยู่แล้วเขาเครียด ด้วยความที่ผมป่วยไม่สบายเนี่ย เขาอยู่เขาก็เครียด เขาถึงกับ ไม่สบายต้องเข้า ICU เลยอะบางทีผมก็เลยให้ไปอยู่กับลูก และอย่างก็คือว่า ผมอยากจะอยู่ช่วงคนเดียว เพราะว่าการที่คุณอยู่คนเดียวเนี่ย คุณจะช่วยเหลือตัวเอง ไม่ใช่จะให้คนนั้นคนนี้มาช่วยแล้ว แต่ผมจะมีหนักก็คือ ช่วงที่ให้เคโมเนี่ย ผมจะไปอยู่กับน้องชาย น้องชายจะมารับไปอยู่ด้วย เพราะน้องชายพวกนี้เขาจะมีเป็นโรงงาน มีอะไร มีคนงาน คือพูดง่ายๆมีลูกสมุนเยอะงั้นเถอะ เราก็อาศัยไปอยู่เขาหาข้าวให้กินอะไรกิน แล้วผมโชคดี มีน้องสะใภ้กับน้องชายเขาดูแลเรื่อง อาหารการกินเขาเสาะหาพวกโปรตีนอะไรนี่มาให้ผมกิน พูดง่ายๆผมกินผมฝืนนะเนี่ยปัจจุบันเนี่ยผมฝืน แต่ ต้องกิน ตอนนี้ผมกินโปรตีนเสริมมาเป็นอาหารหลักนะคุณ อาหารทั่วๆไปที่ผมกินนะผมกินเอากากแค่นั้นเองนะให้มันมีกากเข้าห้องน้ำ ผมก็เลยโอ้โหเนี่ยมันหนักหนาเอาการนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องขอบคุณน้องชายกับน้องสะใภ้ผมเขา จัดการธุระเรื่องนี้ให้ ทีนี้ผมแค่บอกว่า ทำไม หลายๆคนน่ะที่เขาไม่สบายเนี่ย เขาไม่ประสบความสำเร็จในการที่กินโปรตีนพวกนี้ สังเกตว่าบางคนเนี่ยถ้ากินโปรตีนไม่ถึงเนี่ย ก่อนที่คุณจะไปให้เคมีเข็มต่อไปคุณจะให้เข็มที่4เนี่ยเขาจะตรวจเลือด คุณว่า ไตคุณโอเคไหมเม็ดเลือดขาวคุณโอเคไหม อะไรต่างๆคุณพร้อมจะให้เคโมไหม ถ้าคุณไปตรวจแล้วก็ ไม่ถึง เขาก็ไม่ให้ ถือว่าร่างกายไม่พร้อมจะรับเพราะฉะนั้นเราต้องเตรียมตัวให้พร้อมที่จะรับต่อไป ซึ่งผลข้างเคียงของเคโมก็คือ 1ผมจะมีอาการแบบปวด ตามเนื้อตามตัวผมปวดขามากอะตอนนี้แต่นี้ดีขึ้นแล้วนี่ประมาณ ผมให้เคโมเมื่อวันศุกร์ เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสนี่ครบอาทิตย์แล้ว7 วัน ตอนนี้มันก็ชาน้อยลงแล้วผมก็เริ่มแบบทำคลิปได้อะไรได้ผมก็เลยทำคลิปมาให้ฟังกัน ก็อยากจะเล่าให้ฟังว่าการเตรียมตัว ในการที่จะเข้าไปรับเคโมต้องทำอะไรบ้าง นะครับแล้วก็ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือเรื่องอาหารการกิน ผมตอนนี้ก็กลับมาอยู่บ้านตัวเองแล้วคือถ้าผมแข็งแรงเนี่ยผมจะกลับมาอยู่บ้าน เพราะว่าไอ้การที่ผมกลับมาอยู่บ้านเนี่ยมันทำให้ผมช่วยเหลือตัวเอง ผมจะกวาดบ้านถูบ้าน ทำความสะอาดบ้าน แล้วก็ขับรถไปซื้อกับข้าวกินทำโน่นทำนี่มันช่วยตัวเองทำให้เราแบบแข็งแรง คืออย่างที่ผมเคยบอกคุณแล้วว่า คุณเป็นมะเร็ง คุณต้องพยายามช่วยเหลือตัวเอง เพราะว่าถ้าคุณไม่ช่วยเหลือตัวเองคุณจะเป็นภาระคนอื่นเขา คุณก็ทุกข์ เพราะนั้นถ้าคุณไม่อยากติดเตียงคุณต้องลุกจากเตียง ผมก็กัดฟัน บางวันเนี่ยผมอะ ลุกขึ้นยืนเนี่ยผมรู้เลยว่าผมพร้อมจะร่วง มันจะบ๊อบแป๊บบ๊อบแป๊บบ๊อบแป๊บเลย ผมต้องหยุดละผมจะรีบนั่ง สักพัก เราค่อยว่ากันใหม่ พยายามเดินออกกำลัง กินอาหารให้ถูก นะครับ ฉะนั้น ฝากบอกเพื่อนๆเลยว่า ผมจะพยายามเล่าให้ฟังว่า เราจะประพฤติตัวยังไง ซึ่งเอาไปใช้ลองดูนะครับซึ่งผมไม่ได้บอกว่าผมถูกบางทีมันจะไม่ ใช้ผมใช้โอเคแต่คุณใช้อาจจะไม่โอเคก็ได้ เพราะนั้นก็ค่อยๆพิจารณาเอาแต่ขณะเดียวกันเนี่ยเราก็พยายามจะเล่าให้ฟังว่าเราจะเอาตัวรอดได้ยังไง ผมก็ พยายาม เอาตัวรอดให้ได้ เพื่อ อะไรเพื่อ ถ้าถามว่าอยู่ต่อ มันจำเป็นต้องอยู่ต่อถูกไหม ทีนี้ถ้าเราอยู่ต่อคุณจะอยู่ยังไงอย่างผมบอก คุณจะอยู่แบบเป็นภาระคนอื่นเขาเลย หรือคุณจะอยู่ด้วยตัวคุณเองได้ คุณก็เลือกเอาว่าวิธีการของคุณคุณจะอยู่ยังไง ไม่ใช่ว่า ให้คนอื่นเป็นภาระหมด เอฟเฟกต์ข้างเคียงของเคโมก็คือเนี่ย ผมร่วง ผมเอาตัวรอดในการ ซื้อหมวกมาใส่ เพราะว่า ผม ร้อน แล้วผมเป็นคนชอบตากแดด เช้าออกเดินผมจะต้องตากแดด ให้แดดมันเผาตัวอะไรเงี้ยเราชอบ ก็ต้องใส่หมวกต้องหาทางปกป้องตัวเอง นะครับ แล้วก็ สำคัญสุดก็คือเรื่องอาหาร อาหารของคนที่เป็นมะเร็งเนี่ย มันมีความจำเป็นที่คุณจะต้องเลือก กิน ผมก็ กินทุกอย่าง ยกเว้นสัตว์เนื้อแดง แล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่มีจากสัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยนมผมจะไม่กิน นี่วิธีของผมนะผิดถูกไม่รู้คุณไปคิดเอาเอง เสร็จแล้วเนี่ยผมก็จะแบบ มีน้องเขาก็หามาให้เช่น ไฮฟู้ด นอกจากกินโปรตีนเสริมแล้วเนี่ยน้องก็จะมีไฮฟู้ดให้ผมก็คือ มันจะเป็นซองเล็กๆพวกนี้มันจะเกิดจากการที่ ผลไม้สกัด คือจากเดิมเนี่ยคุณจะต้อง มาปั่นผลไม้แยกกาก โอ้บางทีคุณต้องกิน 2-3 กิโลนะ แต่นี่เขาสกัดไปเลยเป็นซองเล็กๆนะผมว่ากิน แล้วมันแทนผลไม้ได้เลย กินแล้วมันสดชื่นเลย นะครับก็ทำจากผลไม้อะไรพวกนี้ต้องเสาะหาของกินก็ได้น้องสะใภ้กับน้องชายก็ช่วยกันมา ที่ผมก็อยากจะฝากบอกหลายๆคนว่า เวลาผมไป โรงพยาบาลนะ ก็จะเจอคนที่มาให้เคโมเนี่ย ก็แล้วแต่สภาพผมไม่ว่านะ บางคนเนี่ย อายุเขาพอๆกับผมเนี่ยแต่เขาเข้าห้องน้ำ เขาต้องเข้าแบบ3 คน ลูกเมีย หิ้วปีก เขาก็งงกับผมมากทำไมผมเดินคนเดียวได้ ผมกัดฟัน ผมจะพยายามเริ่มทำจากอะไรเล็กๆอย่างง่ายๆเนี่ยผมอยู่บ้านเนี่ย ผมจะกิน กาแฟและกินน้ำร้อนเนี่ย ผมจะไม่ใช้ใคร เพราะใช้อะไรเพราะอยู่คนเดียวผมจะลุกขึ้นแล้วผมไปตักน้ำกินเอง ตอนเย็นผมก็จะรดน้ำต้นไม้ พยายามเดิน ขยับตัว แต่เราลุกขึ้นยืนเนี่ยเรารู้เราไม่ไหวเนี่ย เราก็จะหยุด ต้องระวังเรื่องล้มเรื่องอะไรต้องระวังที่สุด สุดท้ายก็ ต้องระวังตัว นะครับ แล้วก็ ทีนี้ก็จะมีอะไรหลายๆอย่างที่จะเล่าให้ฟัง ว่าจากที่ประสบการณ์ที่เจอเนี่ย เจออะไรบ้างในชีวิตที่ไม่คิดว่า จะเจอ กับต้องเจอ เช่นวันที่ถูกชักปลั๊กอะ เป็นวันที่ผมยังไม่ได้กินโปรตีนเนี่ย ผมก็คิดว่าคนเรานะเขาบอกว่า กินโปรตีนเท่าฝ่ามือเนี่ยเพียงพอแล้ว เพราะว่ากินปลา ผมบอกว่าเลยไม่พอ มันเหมือนแบบ ผมยืนอยู่อะ เหมือนคุณโดนกระตุกปลั๊กอะคุณร่วงแนวดิ่งเลยร่วงแบบ ก่อยลงมาเลยอะ วูบเลย ดีผมมือคว้าไว้ลูดเลย ลงมา มันหมดขนาดนั้นเลยนะคุณ ขนาดผมจะเดินไปเปิดสวิตช์ไฟอะ ผมยังต้องคานนะบางที ก็เลยเรียกให้น้องมารับเพื่อไปอยู่กับน้อง คือต้องมีคนดูแลหลังจากที่ อาการแพ้เคโมมันหมดไปเนี่ย ผมกลับรู้ว่าเราอยู่ได้คนเดียวผมก็กลับมาอยู่บ้าน ผมก็เริ่มทำโน่นทำนี่ นะครับตอนนี้ก็ ฝากขอโทษเพื่อนๆด้วย ขอโทษลูกพี่ขอโทษเจ้านายขอโทษลูกน้องหลายๆคน ที่เขาอยากจะมาเยี่ยม แล้วผมก็ปฏิเสธไม่ให้มาเยี่ยมคือ ผมเนี่ยติดเชื้อที่ปอด เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะต้องระวังการที่ใครมาเยี่ยมผมที่บ้านเนี่ย ผมก็ไม่รู้ไอ้คนมาเยี่ยมเนี่ยมันเอาเชื้อโรคมาให้ผมหรือเปล่า ถูกไหมครับ ยิ่งโดนเข้าไปหนักเนี่ย ผมยิ่งฟุบเลยเพราะผมให้เคโมอยู่เนี่ย ภูมิคุ้มกันผมต่ำมาก ตอนนี้ผมก็พยายามอยู่คนเดียว ปิดตัวเอง ไม่สุงสิงไม่อะไรออกไปข้างนอกผมก็ใส่หน้ากากขับรถผมขับรถเอง ซื้อกับข้าวซื้ออะไรก็ใส่หน้ากากออกไป กินข้าวกินอะไรใส่หน้ากากไประวังตัว เพื่อนๆบางทีก็อยากจะมาเยี่ยมผมก็บอกอย่ามาเลยครับ ก็เข้าใจนะที่ไม่ให้มาไม่ใช่ไม่อยากเจออยากเจออยากคุยอยากอะไร แต่เราก็ต้องระวังตัวเพราะว่าถ้าผมเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ย มันไม่ธรรมดาเรื่องมันใหญ่ เรื่องใหญ่มาก แล้วก็ถ้าใครมีสงสัยอะไรไงก็ เขียนมาถาม นะครับผมก็จะบอกในสิ่งที่ผมพอจะบอกได้ อันไหนที่บอกไม่ได้ก็ยังไม่กล้าบอกหรอกเพราะผมไม่ใช่หมอ นะครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วก็ อยากจะออกคลิปไปเรื่อยๆให้ทุกคนได้รับรู้ว่ายังอยู่สภาพนี้นะ ตอนนี้ผมก็ น้ำหนักขึ้นมา72โลแล้ว ไอ้ตอนที่ทำฟันปลอมอ่ะ โอ้โหผมต้องถอนฟัน อาทิตย์ละ2ซี่3ซี่เนี่ยแล้วไม่มีฟันเคี้ยวข้าวเนี่ย คุณคิดดูน้ำหนักผมลงไปเหลือ67อ่ะ กางเกงนี่หลวมหมดยิ่งกว่าซูเปอร์โมเดลอีก เดินนั่งเกงหลุด ตอนนี้ขึ้นมาแล้วน้ำหนักแล้วก็พยายามผมก็พยายามจะกินอาหาร เพื่อให้น้ำหนักมันขึ้นมาให้ดูหน้ามันเต็ม แล้วก็จากที่ได้ฟันมาเนี่ยก็ทำให้เรากินข้าวได้ มีความสุขในการใช้ชีวิตอยู่ต่อไป ก็ จะออกคลิปมาเรื่อยๆถ้าเกิดว่า ยังไม่ที่ต้องการ แล้วก็จะเท้าความถึงถ้าใครสงสัยเรื่องการเข้า30 บาทรักษาทุกโรคอะไรเงี้ยก็เขียนมาครับเดี๋ยวอธิบายให้สำคัญนะครับ ผมบอกคุณเลยถ้าคุณเป็นมะเร็งนะ คุณเข้าโครงการสปสช.ให้ได้ ไม่งั้นนะคุณอ้วก อ้วกทุกอย่าง เอาง่ายๆ คุณรู้ไหมค่า CT สแกนครั้งละเท่าไหร่ 15,000 ถึง 17,000 นะครับ ทุกอย่างเงินทั้งนั้น ถ้าคนมีเงินก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าคนไม่มีเงินเนี่ยอย่างเราผมทำงานมาทั้งชีวิตเนี่ยเสียภาษีมาตลอดเนี่ย ก็ได้อาศัยตรงนี้แหละในการที่ประคองชีวิตอยู่ในช่วงบั้นปลายของชีวิต ไม่อย่างนั้นแล้วเสร็จ ทำอะไรไม่ได้ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วก็จะพยายามออกคลิป ถ้าใครอย่างไรก็ถามมานะครับแล้วก็ เจอกัน ขอบคุณครับที่ติดตามยังคิดถึงกันอยู่ ก็พยายามทำให้แล้วนะครับ